We don't smoke. Fuck off! Fuck off!
สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights นะฮะก็หลังจากเมื่อวานนะครับเพิ่งลงคลิป arena ไปวันนี้ติดลมครับอยากลงอีกครับ พอดีเห็นคะแนนมันขึ้นมานะฮะรู้สึกคลิปนั้นผมอัดยังอยู่ประมาณ 4,700 4,800 นะ ตอนนี้อยู่ดีๆมันขึ้นมาเกือบ 5,200 แล้วอะนะฮะขึ้นมา top 100กว่าๆนะฮะ top 100กว่าๆนี่แม่งบัญญัติเองนะ <laughs> มันไม่ถึง100ไงแต่แบบก็แต้มดีอยู่ นะครับก็เลยอยากมาอัดให้ดูอีกสัก5แมตช์นะฮะเผื่อขึ้นมาสูงอีกหน่อยเนี่ยมันจะเจอทีมแปลกๆอีกนะฮะ จะได้มาดูกันนะครับ วาลมค้างด้วยนะฮะ 5-5 มันไม่รู้ผลแพ้ชนะฮะ เดี๋ยววันนี้เอาสั้นๆแล้วกันนะสัก5แมตช์พอนะครับ ก็เป้าหมายชนะ3ก็โอเคแล้วตอนนี้ straight มา win มา5นัดรวดนะ ทีมใช้ทีมเดิมนะครับ ทีมเดียวกับคลิปที่แล้วนะลองย้อนไปดูได้เลยนะไปต่อกันครับ อยากรู้มันจะมีอาถรรพ์การอัดคลิปจริงไหมนะ อัดคลิปทีไรนี่บู่ทุกทีนะ เดี๋ยวมาดูกันแล้วกัน เจอลิงอีกแล้ว โดนออกก่อนด้วยครับทีมนั้นไม่ใส่โป้นะ โอ้ยแล้วมันยิงแม่นด้วยวะ โอเคเล็งเทิร์น เดี๋ยวเหลือหนึ่งลิงยังไม่ตายลิงบล็อกได้ ก็ใส่หมิงหมิงมาเอาบล็อกนะฮะสำหรับทีมที่ใส่หมิงหมิงนะ เน้นเอาใส่มาเอาบล็อก โป้ฟิตเอาไปเลย2 skill ติดบล็อกฮะโอ้โหเลยยังไม่ร่วงนะ เฮ้ยอาถรรพ์แม่งมีจริงแน่เลย แต่บนๆเนี่ยก็ระดับโหดกันหมดนะฮะ ไม่มีงานง่ายแน่นอนนะช็อตไปเลย เอาไปให้หมด นั่นแหละครับจิ้มลิงหน่อย โอเคเอาลิงเกิดเอามา2ตัวพอรับได้พอรับได้ โพลวงฮะ โอ้รีบเร่งเทิร์นไปไหน แต่โอกับกีพลังยังไม่ร่วงเลย เดี๋ยวเปรียบทันทีโอ้ย ลิงจิ้มมาฮะ แต่โออันเดสฮะสตันมาฮะ เหลือแต่โอตัวเดียวแต่ skill เร่ง turn อีกนานเลย แพ้อีกแล้วอัดปั๊บแพ้ปุ๊บเมื่อกี้ก่อนอัดนี่ 5-0 นะครับจะบอกให้ อย่างเซ็งอดโม้จังเลยนะฮะอย่างนี้ โม้ไม่ออกฮะ รอดยากไงอีก30วินะมีโอกาสจะโดนเขาเร่ง turn ก่อนอยู่แล้วนะฮะ นั่นนะฮะเร่ง turn ก่อนก็ล่วงฮะ turn ไม่พอแน่นอนฮะเรียบร้อยฮะ 0-1 จ้ะคลิปนี้สั้นๆนะ5แมตช์พอนะ เป็นคลิปภาคต่อแล้วกันนะฮะ โอ้โหลิงช็อตนั่นไง ไปครับเร่งเธอนะ ทีนี้ใส่เดลโลนด้วยนะโอ้โหเจอของแปลกเยอะเลยแต้มสูงด้วยนะครับ ใส่เดลโลนเอา speed แล้วก็เพิ่ม damage แทนไอรีนนะเพราะว่าถ้าเป็นไอรีนเนี่ยลิงจะไม่ได้เพิ่ม damage นะ ไปครับเนี่ยครับก็เสียเดลโลนนะโป้ทะลุทีเดียวหลับฮะ หลับแบบไม่ต้องลุ้นเลยฮะ โอ้โหโดน stun หรือเปล่า stun 5ปะสิ5ตัว เอามาแทโอสายเดียว สู้มัน จะโดนโป้เร่ง turn เอานะ เคลียร์โป้ให้ได้ก่อน ทะลุ buff ฮะกินไป1ครั้งนะฮะ แบ็คโรยังอยู่นะ ขอเคลียร์พวกเร่ง turn ให้ได้ก่อนนะฮะโดนแล้วฮะ แทโอล่วงไม่เป็นไรฮะคีพลังเพิ่งเกิดนะ ยังเหลือพี่กีอยู่ พี่กีขอพลาดไปพี่กีได้ออก skill เลย stun ไป stun กีพลังติดชนะโอ้ยังฮะอย่างนี้ยังฮะ ยังมีสิทธิ์ฮะ เจอทีมแปลกๆเยอะดีนะทีนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องดีเลยนะเพราะมันมีช่วงหนึ่งที่ meta มันแบบตันๆอ่ะแม่งก็จัดทีมเหมือนกันหมดเหมือนกันหมดคือเหมือนทุกตัวจริงๆนะ คือ5ตัวเหมือนกันหมดอะไรเงี้ยแผนเดียวกันแต่นี้แผนหลากหลายมาก1 4 2 3 3 2 4 1มีคนใช้ทุกแผนนะ4 1อาจจะน้อยหน่อยนะ จากที่เมื่อก่อนนี่4 1ฮิตมากนะครับ ก็ดีฮะหลากหลายดีนะครับขนาดบนๆนะ ซึ่งปกติมันจะเป็นทีม pattern เดียวกันนะครับตอนนี้ก็หลากหลายนะ1-1ครับโอ้ยเอาสิเอาสิ ชนะแต้มเกือบ 5,300 นะ ใช่เล่นใช่เล่น ไปต่อครับ โอ้ทีมถึกแน่นอน อ๋อไม่ใช่ทีมถึก คุณมิวฮะสมาชิกในกิลด์คนนี้เทพสุดเลย ตอนนี้นะชั่วโมงนี้ต้องให้เขาจริงๆประดับสถานะ6ดาว4อัน ต้องยอมเขาจริงๆฮะ เดี๋ยวดูฮะสู้กันได้มากน้อยแค่ไหนนะ เดี๋ยวยังไม่ตายฮะ ที่เขาไม่ใส่แทโอเพราะว่าเขายังเปิดไม่ได้นะ ไม่ใช่อะไรนะ เขายังเปิดไม่ได้ครับ จริงๆถ้ามีแทโอน่าจะแทนพีดำแน่นอนนะ โอ้ยมาแล้วช็อตไม่ติดหรอกเชื่อผม เชื่อผม ต้องพูดไม่ติดแล้วมันจะไม่ติดนะฮะ นี่ผมเริ่มมีเคสแล้ว เคสขัดยอก โอ้ยอย่างนี้ได้เปรียบฮะ แพ้โอไม่มีฮะ ได้เปรียบฮะเร่ง turn ไปแล้วด้วยนะฮะ เคลียร์โป้ให้ได้ก่อน แต่ก็ยังมีสิทธิ์แพ้อยู่นะเพราะว่าไอรีนยังยืนช็อตได้อยู่นะ ต้องดูฮะจังหวะถัดจากนี้ครับโป้กระพริบแล้วฮะ ไอรีนยังไม่ร่วงฮะ แม่เจ้าถึกไปไหน โหแล้วโดน โอเคท่านี้ไม่เป็นไรไม่ตันฮะ โป้ออกเร่ง turn ไปโป้จัดโหเป็นแทโอฮะ ยังฮะ อย่างนี้ยังฮะโอ้โหเหลือเลือดติ่งหนึ่งเพราะแทโอผมเบาสุดในทีมนะ แล้วโดนแล้วฮะสถานะ แล้วจิ้มโป้ครับโป้ร่วงครับ skill ผมหมดแล้วนะฮะ เพราะว่าคีย์พลังออกไปครบแล้วนะฮะ โอ้ยแล้วโดนเร่ง turn แพ้เฉย เฮ้ย <laughs> โอ้เมื่อกี้ดูได้เปรียบแล้วนะแบบโป้40นะฮะ ไม่เกี่ยวครับสถานะเขาดีกว่าเยอะเลย โอเคฮะ 1-2 ครับไปต่อแมตช์4ครับ 1-2 ฮะตอนนี้ จะสอบตกสอบได้ให้รู้กันไปเลย5แมตช์นะ โอเคฮะไอรีนล่วงไป1รอบฮะ แถมอีก1ทีครับ กันครั้งกี่พลังหมดครับ ปั่นมาครับไอรีนเอาอยู่ไหมไม่อยู่ฮะล่วงฮะ โป้40ฮะเอาไม่อยู่ฮะ ไปสตาร์ทไปตาย ป้าบ โอ้ยเหลือโป้ไว้ ไม่เหลือ เล็ง turn สักหนึ่งทีสิ พี่โป้ผม โอ้ยโดนกินครั้งไม่เป็นไร อย่าตันพอ พี่โป้จัดการ โป้ไม่ออกเอสออกเองครับบอกผมก็ระดับจักรพรรดินะ โอเคฮะ สู้ต่อฮะ ยิงต่อฮะ เหลือหน่อยนึง โอ้ฟันไทโอฮะไทโออันเดสฮะ โป้บอกรอทีเดียวหรือเปล่า รอเร่งทีเดียวหรือเปล่า โอ้โดนก่อนนะ กินครั้งไปโป้ตายไหม ยังฮะโป้ คนเดียวแล้วไอ้เหี้ยผิดท่า ครับ โอ้เซ็งฮะ คือเมื่อกี้ถ้าโป้ออกเร่ง turn คือชนะเลยนะมันต่างกัน50-50นะโอเคฮะไปต่อแมตช์5ครับสอบตกแน่นอนแล้วฮะแพ้3แล้วนะ ขอกู้หน้าหน่อยนะครับ ทีมนี้ทีมลิงฮะ ลิงหมิงฮะหมิงนี่ใส่มาเพิ่มบล็อกให้ลิงเลยนะเพราะว่า ธรรมชาติของลิงคือรู้สึกว่า meta นี้มันจะบางไปสำหรับการเจอโป้นะครับ แล้วก็คนที่ใส่ลิงเขาจะใส่แทนโป้นะสังเกตได้เลยนะ โยมาโอ้โยตันโป้ด้วยนะ แต่คีไม่ติดนะไม่เป็นไรคีส่วนไม่ครับ ฟันอย่างนี้ โอ้ยลิงเกิดทับแทโอครับ ไม่ดีเลยครับอย่างนี้ ลิงเกิดทับแทโอนะ คอมโบเลย โอเคถอยลิงล่วงครับแทโอเกิดครับเอาแทโอให้อยู่ฮะ ผมไม่มีคีย์พลังด้วยเช็ดเค2ตัวเลยนะฮะไม่ง่ายแล้วฮะ โป้ยังมึนอยู่ฮะโป้ล่วงด้วย ท่าเร่งไม่มีเลยฮะตอนนี้ท่าเร่งใช้ไปหมดแล้วฮะ รอวน skill อย่างเดียว คีย์พลังอย่าตันอย่าตันโอเคคีย์พลังตันกลับยังพอมีลุ้นนะ โอ้ไปออกท่า ที่ทำมะเขือไม่ได้เลยนะโอ้แย่ละแย่ละ อย่าติดสถานะกันนะลูกๆแต่แทโอผมก็ยังไม่ล่วงนะได้เปรียบตรงนี้นะฮะ ตันไว้ ถ้าตันไม่ติดรอแทโอตายแทโอเกิดมาเร่งเธอนะฮะยังอยู่นะฮะยังเอาอยู่นะฮะ น่าจะชนะครับแบบนี้ เร่ง turn ยังฮะ คีพลังตรงข้ามกระพริบแล้วนะไม่น่ามีปัญหานะ ถ้าคีพลังเขาไม่ได้ใส่ประดับลบ buff แล้วเคาน์เตอร์รัวๆนะฮะ โอ้แทโอเขาลุกแล้วฮะ นี่เอสผมยังอยู่อยู่นะ ยืนอยู่ได้ไง นายยังอยู่โอ้เน้นนายทำงานด้วย โอ้ชนะเพราะเอสนะเอาสิฮะ ก็จบไปนะสำหรับคลิปวันอาทิตย์นะก็สั้นๆสัก5แมตช์พอนะฮะ เรียบร้อยฮะชนะ2แพ้3นะก็ไม่ทุเรศมากฮะ พอทนปลอบใจตัวเองนะฮะ win rate 64% ก็ พอได้นะพอได้นะฮะเพราะว่าข้างบนค่อนข้างโหดกันเลยทีเดียวนะแล้วก็ตำแหน่งที่1 arena คุณบันนี่ FC หรือคุณออโซโซเก่านะกลับมาทวงตำแหน่งแล้วนะฮะน่าจะแน่นอนแล้วค่ะรอย700แต้มนะ ยังไงคลิปนี้เนี่ยผมขอความคิดเห็นนิดนึงคอมเมนต์ไว้ด้วยนะว่าถ้าผมลง arena ทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์จะเบื่อไปไหมนะ หรือว่าจะย้ายไปลงวันพุธแต่วันพุธก็จะแต้มไม่สูงมากอาจจะเห็นทีมหลากหลายขึ้น แต่ว่าไม่โหดขนาดนี้นะเป็นพุธเสาร์หรือว่าเป็นเสาร์อาทิตย์อย่างนี้หรือเสาร์อย่างเดียวพอนะฮะขอความคิดเห็นนิดนึงนะครับลงถี่ไปกลัวจะเบื่อกันนะฮะยังไงถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะแล้วก็บริการเติมเงินดีๆฝากด้วยนะครับตามลิงก์ใต้ล่างนะฮะแล้วเจอกันใหม่ได้คลิปหน้านะกับผม kimojung นะครับวันนี้ขอตัวไปกินน้ำก่อนนะหิวน้ำนะเจอกันครับสวัสดีครับ